มีขาพาเพลิน สวัสดีค่ะ ถึงแล้ว Hotel J Pattaya ค่ะ นี่คือห้องพักของเรานะคะ เด็กๆรอไม่ไหวแล้วค่ะ ลงไปเล่นน้ำกันเรียบร้อยนะคะ ขอมามีรีวิวห้องก่อน kitchen เล็กๆ ห้องน้ำก็กว้างขวางมากค่ะ อันนี้เป็นสิ่งที่ชอบมาก เพราะมีอ่างน้ำด้วย ถูกใจเด็กๆนักแล สภาพห้องของเราคืนนี้ในราคาเท่าไหร่นะคะ
1,097 บาท
1,097 บาทเท่านั้น รวมอาหารเช้าไหมคะ
ใช่ด้วย
รวมอาหารเช้านะคะดูค่ะ เตียงนะคะ double bed 1แล้วก็ single bed 1ค่ะ นี่คือด้านนอกค่ะระเบียงห้องนอนของเรา ดูสิคะมีสระสองสระแล้วก็มีสวนน้ำฝั่งนู้นก็เป็นของ ส่วนของโรงแรมเหมือนกันนะคะ ก็มีสองฝั่งนะ อ่ะโอเค ถึงเวลาที่มีค่ะแล้วกับป๊าป๊าต้องลงไปเล่นน้ำกับเด็กแล้ว เดี๋ยวกลับมาเก็บภาพบรรยากาศให้ใหม่นะคะ
บอกเลยว่ามาที่นี่คุ้มจริงๆ ตามสโลแกนค่ะเติมนะคะห้องพักได้ไปวันนี้ถ้ายังไงอย่าลืมไปใช้บริการ
รู้สึกว่า เดี๋ยวถ้าเกิดมีใครกลับมาจะมีสะสมแต้มด้วยใช่ไหม
โอ้โห บอกเลยว่าโปรโมชั่นเยอะ
เยอะ
โปรโมชั่นเยอะหางเปียกหางพี่เจนหางเปียก
หางเปียกอะครับเหงื่อหรืออะไร
หางเปียก อันเหนือ อ่ะพร้อมแล้ว
พ่อเดี๋ยว
จ้าจ้าจ้า
พ่อพร้อมไหมครับ
กองเชียร์เต็มเลยค่ะ แอบดูบนเวทีด้วย มามีชัก มามี เย้
เป็นไงล่ะจำได้
สวยมากบอกเลย
เมียใช้บ่อย
โสดค่ะโสด
อ่ะอย่าเพิ่งเดิน โอ้โห ป๊อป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 
พักผ่อนครั้งนี้กับ Hotel J Pattaya ไม่ผิดหวังจริงๆค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ พบกับเราได้ใหม่ในคลิปหน้า มีขาพาเพลิน